แกงโฮะหรือว่าคั่วโฮะก็จะเป็นอาหารของคนภาคเหนือเวลาที่เฮาเนี้ยหรือว่าทำมันจะมีความหอมไปห้าบ้านสิบบ้านสามบ้านที่ยังไม่เคยกินเมนูนี้แล้วอยากกินกลับไปดูวิธีทำกันเลยนะครับหน่อที่เฮามาต้มตอนนี้ก็จะเป็นหน่อส้มนะครับต้มให้มันสุกก่อนผักนี่ก็สามารถเอามาใส่ได้ทุกอย่างไข่มักผักอะหยังก็เอามาใส่ได้หมดชุดนี้ก็จะเป็นชุดทำแกงแคนะครับไปซื้อที่กาดมาสามสิบบาทส่วนน้ำพริกแกงที่เราจะตำก็จะมีพริกแห้งเกลือหอมขาวหอมแดงข่าจะไคร้ทุกอย่างลงไปแล้วก็ตำให้มันแล้วพอแล้วแล้วก็ใส่กะปิแล้วก็ตำให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันน้ำพริกแกงนี่ก็สูตรไผ่สูตรมันนะครับแต่ละที่แต่ละบ้านอาจจะตำมาเหมือนกันโดยรวมๆแล้วน้ำพริกแกงเมืองมันก็จะมีแต่อีได้น้ำพริกแกงมาแล้วเราจะมาตั้งน้ำมันให้จนฮ้อนแล้วก็เอาน้ำพริกแกงที่เราตำไว้ใส่ลงไปให้มันจนหอมถ้ามันหอมไม่เนี่ยมันจะจามไปสี่ห้าจามปุ่นเนอะสังเกตพอควนมันตึงจุงจุงพอหอมแล้วก็ใส่น้ำล้างครกแล้วก็เอาหน่อที่เราต้มไว้มาใส่โกนให้มันเข้ากันกับน้ำพริกแกงบดีเอาค้อนไปทางใดทางหนึ่งเนอะพอคั่วไปได้สักกำกินหน่อส้มนี่มันตึงมาละสาบตึสาบตึงบ้านได้กินนี่ไม่ต้องถามนะครับเปิ้นตึงฮูละว่าเนี่ยเมนูอะหยังทำคั่วโฮะเราจะขาดแกงฮังเลบ่ได้เลยก็จะเป็นหัวใจหลักอีกอย่างหนึ่งของการทำนี้ก็ใส่ตึงแกงฮังเลใส่ตึงแกงเผ็ดบอกหมอกไม่เห็นสักกำถ้าใครมีแกงอย่างอื่นก็สามารถเอามาใส่ได้เพื่อจะไปฮ้องว่าคั่วโฮะก็ว่าแกงโฮะแม่นก็ใส่ลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากันแล้วก็รอจนน้ำเดือดเราถึงจะใส่น้ำเพิ่มก็ใส่หม้อปอแฮปอดีบ่ต้องใส่นักปลาล้ำปลาเหลือเข้ากันแล้วก็รอให้จนน้ำเดือดเราถึงจะมาจิ้มว่ารสชาติมันเป็นอย่างไรก่อนที่เราจะปรุงรสก็จะปรุงรสด้วยผงคอแห้งกาถ้วยแดงใส่นักลำนักใส่น้อยลำน้อยตามด้วยรสดีอันนี้บ่ต้องใส่นะครับเพราะว่าเราใส่ตึงเกลือใส่ตึงกะปิตอนที่เราตำน้ำพริกใส่ลงไปแล้วก็โกเนื้อมันเข้ากันแล้วก็รอให้จนน้ำเดือดเราถึงจะใส่ผักที่สุกยากจะมีบักเขือบักแขวงหรือว่ามะเขือพวงแล้วก็ตูนก็รอประมาณสักสองนาทีเราถึงจะใส่ผักที่สุกง่ายที่บอกไปการทำคั่วโฮะหรือว่าแกงโฮะสามารถเอาผักหลายๆอย่างมาใส่รวมกันได้หมดไผ่ที่มักผักอะหยังก็เอามาใส่ไผ่มามักผักอะหยังก็ไม่ต้องใส่ตัวหลักๆจะต้องมีผักละหรือว่าชะอมผักแคบหรือว่าตำลึงผักแคหรือว่าใบชะพูผักจีหรือว่าผักชีฝรั่งใบพริกผักเผ็ดดอกแก่ถ้าได้ใบโกศลแหนมซ้ำให้มันตึงยางหวานโกนเข้ากันแล้วก็รอสักกำรอให้จนน้ำแกงมันเดือดเราถึงจะเพิ่มความเผ็ดเด็ดสะใจด้วยพริกแต้หรือว่าพริกขี้หนู
เวลา ให้ ส่วน ส่วน ใส่ แต่ ได้ คั่ว สัง เพราะ และก็ เพราะ ข้าง การ มัน วัน ทำ อัน ใส่ แหนม โกน เขา เกลือ ใส่ ก็จะ และ อย่าง แต่ และกับ และกับ พอ เวลา
ที่เรากินหรือว่าทานแล้วไปคบหรือว่ากัดใส่มันตึงสะใจดีขนาดพริกแกงสุกแล้วนะครับเราจะใส่วุ้นเส้นก็ว่าเส้นร้อนที่มันมีเวลาเอามาแช่น้ำก็ขอแนะนำให้ใจเป็นวุ้นเส้นสดเอานะครับง่ายดีก่อนที่เราจะเอามาใส่เราจะต้องตัดให้มันยาวมากไปให้บอดีบอดีตัดยาวเกินไปวุ้นเส้นกับบอดีใส่นักเกินไปนะครับถ้าใส่นักเกินไปนี่นะน้ำแห้งแกกแดกกินนี่บ่ต้องถามเลยนะครับมันตึงหอมตึหอมตึงสับใบสับเงาเราจะต้องมันโกนหรือว่ามันพริกมันมันจะไม่ติดหม้อกระทะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับแกงโฮะก็ว่าคั่วโฮะนั่นเตอะทุกคนลืมใส่ใบบักคูดเป็นได้ตั้งหม้อใหม่แล้วก็เอาใบบักคูดมาฉีกใส่เตรียมไว้จ้าดีลืมเหียเป็นอย่างนะครับเราก็จะมาใส่ตะก้นก็ได้พอกินของใบบักคูดออกแล้วก็ปิดแก๊สตักใส่จานหน้าตามันตึงน่ากินสุดๆ
พอ ไข่ แต่ วุ้น จำ เตรียม ก็แบบ พอ
กลิ่นนี่บ่ต้องถามเลยนะครับ มันจะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของตั๋วมันเอง บ้านใผอยู่ใก้และสาบกลิ่นบ่ต้องถามเลยนะครับ เปิ้นตึงฮู้ละว่าบ้านนี้เยียะคั่วโฮ๊ะหรือว่าแกงโฮ๊ะ มาครับ มากิ๋นข้าวตวยกั๋น คั่วโฮ๊ะหรือว่าแกงโฮ๊ะ ใผใค่อยากก็ไปทำต๋ามคลิปได้เลยเน่อ